ขานู้นตามมา ฟับ ยืนการ์ดพอดี สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการใช้หมัดนะวันนี้เป็นมวยหมัดกันหน่อย โอเค อันดับแรกนะครับ ยืนมวยให้ถูกก่อน นี่คือยืนตรง ขาแคบแบบนี้เราเสียหลักได้ง่ายนะครับ เห็นไหมเวลาเสียหลักปุ๊บเราเอียงมาปุ๊บขามันจะกว้าง พอขากว้างปุ๊บ มั่นคงละแต่ว่านี่มันมั่นคงแค่แนว แนวนี้ แนวด้านข้างซ้ายขวาใช่ไหม ปึ๊บมั่นคงแค่ซ้ายขวา อย่างนี้มั่นคงซ้ายขวา แต่ด้านหน้าหลัง ไม่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันต้องมีทั้งซ้ายขวาหน้าหลังนะอย่างตอนนี้ผมยืนคร่อมเส้นอยู่ มีเส้นอยู่นี่ ขาซ้ายผมอยู่เส้นฝั่งหนึ่งขาขวาอยู่เส้นฝั่งหนึ่ง นะครับ ให้หมาลอดผ่านได้ แบบนี้ใช้ไม่ได้แบบนี้แคบไป นะฮะ งั้นให้กว้างหน่อย ยืนหมาลอดผ่านได้ นะครับ น้ำหนักอยู่ปลายเท้าส้นเท้าไม่ติดพื้น ยกมือขึ้นมา บริเวณคิ้วหรือปิด ไหล่ผมเลยก็ได้นะครับ นะแล้วจากนั้นยกไหล่ขึ้น ยักไหล่ขึ้น ไม่ใช่ผ่อนผ่อนแค่นี้ยักไหล่ขึ้นเหมือนกับว่าเวลาเราโดนรัดคอเนี่ย เวลาเราโดนรัดคอเราต้องเก็บคางเนี้ย เอามือมากันแล้วก็ยังต้องยกไหล่ขึ้นมากันคางเราเนี้ยเพื่อไม่ให้เขารัดคอเราได้ นี่ก็เป็นการป้องกันใบหน้าเราป้องกันลำคอเราเราต่อย เรา อย่างเงี้ยเรา เปิดโล่งใช่ไหมแต่เรายกขึ้นไว้ ยังไงต่อยเข้ามาพ้นแนวแขน ก็ติดไหล่เรานะครับ เน้นไหล่หน้ายกสูงไหล่หลังยกสูง แต่ไหล่ที่ชิดก็คือไหล่หน้านะครับ ชิดกรามนี่คือไหล่หน้า ครับโอเคน้ำหนักอยู่ปลายเท้า เช็ค balance ย่อลงไป ปึ๊บน้ำหนักอยู่ปลายเท้าเข่า เข่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ แบบนี้ไม่เอานะ ขึ้นมาด้วยความมั่นคง ขยับเบาๆย่อลงไปใหม่ฟืบขึ้นมาปั๊บ โอเคไม่เป๋นะครับ ทีหนึ่งฟืบ โอเค โอเค การเคลื่อนที่ไปทางไหนเอาขานั้นไปก่อนผมไปข้างหน้า เอาขาหน้าไปก่อนตอนนี้ผมจะไป ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เท้าผมเดิมทีเฉียงสี่สิบห้าองศา ไปข้างหน้าหนึ่งสองกลับมาเฉียงสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิม ไปข้างหลังเอาขาหลังไปก่อนหนึ่งสอง กลับมา ยืน stance เดิมทุกประการเฉียงสี่สิบห้าองศา ถอยหลัง หนึ่งสอง ถอยหลังหนึ่งสองไปข้างหน้าหนึ่งสอง stance Muay Thai หนึ่งสอง หนึ่งสองถอยหลังหนึ่งสอง หนึ่งสองตอนนี้คนที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับนักเรียนนะครับที่กำลังดูคลิปอยู่ผมเดินหา ผมเดินเข้าหาเราเราต้องถอยหลังผมเดินไปหนึ่งตอนนี้เราถอยหนึ่งเก้าถอยขาหลังหนึ่งเก้า ผมตามขาหลังไปเราถอยขาหน้ากลับ ปึ๊บนะ ถ้าผมเป็นนักเรียนนะครับผมจะหันหลังอย่างนี้ใช่ไหม พอผมพอครูบุกเดินหน้ามาเราต้องถอยหนึ่งสองอย่างนี้ใช่ไหม โอเคไหมพอมีคนเดินมาหาเราถอยจังหวะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอย่างนี้นะครับถอยหนึ่งอย่างนั้นพอเขาก้าว สืบขาหลังตามมาเราก็สืบขาหน้าลากตามมา ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ นะให้ ยืนระยะ ห่างคอนสเต็ปตรงนี้ไว้ กว้างได้ กว้างกว่าสี่สิบห้า กว้างกว่า กว้างกว่าหัวไหล่ได้ตอนนี้เรายืนกว้างเท่าหัวไหล่อยู่ กว้างออกไปได้ตามเข้ามาพอดี ไม่ใช่ ไม่ใช่กว้างแล้วก็แคบแบบนี้ใช้ไม่ได้ นะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ปึ๊บแคบแล้วก็พอดีไม่ได้ เวลาไปข้างหลังเอาขาหลังไปก่อนไม่ใช่เอาขาหน้าก่อนผมจะไปข้างหลัง แบบนี้ผิด ไปข้างหลังเอาขาหลังไปก่อนแล้วขาหน้าตาม โอเคผมไปหาเราเราถอยนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองผมถอยหลังตามมาเดินหน้ามา เดี๋ยวผมจะเอาขานี้ถอยไปใช่ไหม เราต้องเอาขาขาซ้ายนะครับสเต็ปตามมา ขาซ้ายตามมานะครับหนึ่งสองสามฮึบขาซ้าย ต่อไปผมลากขาขาหน้าผมถอยหลัง เราก็เอาขาขวาขานู้นตามมา ฟับ ยืนการ์ดพอดี ฟับฟับ ฟับฟับผมไปข้างหน้าหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองเดินตามหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค ไม่อยู่ระยะตรงกลางกลางห้อง นะครับ โอเค หลังจากที่เรารู้จักเดินหน้าถอยหลังแล้วมีซ้ายขวา นะ โอเค ประมาณนี้ไปทางขวาก็เอาขาขวาไปก่อนไปทางซ้ายก็ขาซ้ายไปก่อน ครับ อ่าทีนี้ พอเรารู้จักในเรื่องของการเดินแล้ว เรามาอ่า ออกอาวุธกันนะครับหมัดแยบหมัดแรกหมัดแยบคือหมัดหน้า หมัดหน้าของเรา ในกรณีนี้ผมเป็นมวยขวาหมัดแยบก็ไปเลยเป็นหมัดซ้าย ปั๊บ ไหน ต่อยไป หมัดแยบปั๊บ เวลาต่อยหมัดแยบนะครับต่อยให้ยาวผมโชว์ตัวอย่างก่อน หมัดแยบ ไหล่ปิดคางปึ๊บ เหยียดให้ยาวแบบนี้ไม่เอา ต่อยแบบนี้ไม่เอานะครับสั้นไป ต่อยให้ยาวเพราะหมัดแยบนี่เป็นหมัดที่เอาไว้เช็คระยะทำลายจังหวะสร้างสถานการณ์ต่างๆ แล้วพอมีโอกาสมีหมัดหลักหมัดหนักหมัดหลังของเราซึ่งเป็นหมัดหนักทำ ครับหมัดแยบจึงต้องยาว ปึ๊บปึ๊บนะ วิธีต่อยหมัดแยบให้มีน้ำหนักแล้วก็ระยะ มีความเร็วความแรงนะครับ คือ มาจากเท้าดูเท้าผมนะครับ นี่ผมต่อย แขนยาวแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ยาวเท่าที่ควร ผมสืบเท้าเข้าไปอีก ผมสืบเท้าปุ๊บเห็นไหมมันยาวเพิ่ม ยาวเพิ่มนะครับ นะ วันนี้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องต่อยแรงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราไม่ได้มีเป้า ไม่มีเป้าล่อ ไม่มีกระสอบทราย เราชกลง ก็เอาระยะ สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว เป็นการเซฟข้อต่อเรานะครับ นะ ต่อยไป โอเค ออกเสียง ออกเสียงเป็นการเกร็งท้อง อ่ะ ต่อไปหมัดหลังนะครับ หมัดหลังหรือ อ่า หมัดขวาตรง ปัง พลังมาจากการบิดเอวบิดเท้า ดูเท้าดูเอวผมนะครับ บิด ปั๊บ พร้อมกันนั้นไหล่ผมมาปิดแก้ม ปั๊บ แล้วก็เหยียดมือไปปั๊บ ปั๊บ อ่า ขัดไว้ บิด ปั๊บ นะครับ พลังมาจากเท้า บิดเท้า บิดสะโพก บิดไหล่ ปั๊บ แล้วก็ส่งหมัดออกไป ปั๊บ ปั๊บ ยาวเหมือนกันนะครับ หมัดหลัง เป็นหมัดยาว แบบนี้ไม่เอา แบบนี้สั้น เห็นไหม ไหล่มันต้องมา ไหล่ต้องมา เอวต้องมา สังเกตนะครับ หมัดแยบยาวประมาณนี้ หมัดตรงนี้ ยาวกว่าด้วยซ้ำ ปัง ถ้าเราบิดได้อย่างถูกต้อง โอเค แยบตรง อ่ะ หมัดแยบ หมัดตรง หมัดแยบ หมัดตรง นะ ทีนี้พอเราต่อย อ่า เราสืบเท้าเสริมเข้าไปนะครับ เราต่อยสอง สองหมัด หนึ่ง สอง เห็นไหม เห็นผมต่อยหมัดซ้าย ซ้าย ขวา ทั้งสองหมัดผมเพิ่ม การเคลื่อนที่ทั้งนั้นเลยนะครับ ดูนะ พอผมต่อยหมัดซ้ายหมัดหนึ่ง หนึ่ง สอง เท้าผมก็เหมือนกัน หนึ่ง สอง เท้าผมก็เป็นจังหวะ หนึ่ง แล้วก็สอง สัมพันธ์กันมือเท้า หนึ่ง สอง จากนั้นผมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสองก้าว ผมก็ถอยหลังกลับสองก้าว สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ต่อยพร้อมผมได้เลยนะครับ อ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเราต่อยไป มือตั้งการ์ดไว้นะ หนึ่ง สอง ไป สาม สี่ ไม่ใช่ หนึ่ง แบบนี้ไม่ถูก สอง อย่างนี้หน้าเปิดนะครับ งั้นต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งการ์ดไว้เก็บคาง เก็บคางเหมือนเราใส่แว่นอยู่แล้วให้แว่นมันตกเนี้ย อ่า มองลอด มองเหนือแว่นขึ้นไปนะครับ เก็บคางไว้ หนึ่งสองสามสี่ ปั๊บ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 โอเค ต่อไปนะฮะ เพื่อให้เป็นการปูพื้นฐาน footwork ไปเลยนะครับหมัด เท้าเหมือนกัน ออกอาวุธดูผมออกอาวุธแทงเข่านะฮะ หนึ่งคือแทงเข่าหลัง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะผมไปข้างหน้าสองก้าวผมก็ถอยหลังกลับมาสองก้าว หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ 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 เดินหน้า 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 ถอย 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 เดินหน้าเดินแทง ถอย ถอย หนึ่งแทงสามสี่ แทงสามสี่ อ่าเดี๋ยวเราวอร์มพร้อมกันนะครับ ต่อยต่อยปังปังสามสี่ต่อยก็หมายถึงต่อยหนึ่งสองนะ ต่อย สามสี่ ต่อย สามสี่ ต่อย สามสี่แทง หนึ่งสองสามสี่ แทง แทง แทงสามสี่ โทษที <laughs> นับผิดแทง สามสี่สามสี่หมายถึงถอยตรงนี้นะโทษที แทง แทง สามสี่ ต่อย ต่อย ต่อยแล้วแทงนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อยปังปังสามสี่แทงต่อห้าหกเจ็ดแปดอ่า ต่อยแล้วแทง ปังปังสามสี่ หกเจ็ดแปดอีกสองชุดนะครับ ต่อยแล้วแทงนะเอ๊บ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อยแล้วแทงปังปัง สี่ห้าหกเจ็ดแปด อืมสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายเอ๊บ สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด โอเค นี่ก็คือ basic ในการเคลื่อนที่การยืน footwork แล้วก็ basic ของการออกอาวุธนะ ถ้าเตะก็เหมือนกันก็แทนที่เราจะ ขยับแล้วแทงก็เป็นขยับแล้วก็เตะป้าบออกไปนะครับ ถีบ เตะปุ้ง เห็นไหม เตะเสร็จเราก็ถอยกลับมา เตะป้างถอยสามสี่เหมือนกันนะโอเค